การสั่ง food delivery โดยทั่วไปเนี่ยเราจะสั่งได้ในระยะประมาณ สามถึงห้า กิโลแล้วกัน มันก็จะได้แต่ร้านเดิมๆใช่ป่ะ ถามว่าสั่งไกลกว่านี้ได้ไหม เราจะโดนค่าส่งแพง ฉะนั้นมันก็จะมีอีกหนึ่ง pain point เลยคือถ้าพี่อยู่บ้านปุ๊บสั่งกะเพราเนี่ยก็จะมีร้านใกล้ๆ ราคาก็เกือบร้อยแล้ว แต่ว่า Pokpok สามารถสั่งกะเพราเจ้าดังจากในกรุงเทพในราคาเดียวกันนะครับ เราแพงกว่าหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณถุงละยี่สิบบาท
ราคาที่แพงกว่าหน้าร้าน ยี่สิบ บาทเนี่ยก็เทียบเท่ากับ Delivery เจ้าอื่นๆด้วย เราไม่ได้แพงกว่าเลยครับ
เนี่ยครับเลยเป็นจุดเด่นของ Pokpok
เราก็เป็น Delivery Platform เราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยปริมาณมากพร้อมๆกันถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ส่งลูกค้าที่ในบ้านของเราเนี่ยเราจะเหมือนเป็นเส้นทางครับก็อย่างเช่นลูกค้าที่อยู่เส้นสุขุมวิทบางนาสิบคอนโดยี่สิบคอนโดเราก็จะส่งกลุ่มเนี่ยครับเป็นเวลาประจำพอส่งปริมาณเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งเราถูกเราก็ไม่เก็บค่าส่งกับลูกค้าครับคือเราจะเน้นการส่งอาหารย่านต่างๆพวกอาหารจากเยาวราชสตรีทฟู้ดเยาวราชพวกมิชลินไกด์ต่างๆครับเราจะรวบรวมร้านพวกนั้นครับมาส่งให้กับพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลหน่อยระยะทาง ยี่สิบ โล สามสิบ โล โดยที่ไม่เก็บค่าส่ง
ผมณัฐพงษ์จาราวิจิตรครับ ชื่อเล่นชื่อนายครับ ก็เป็น founder ของ Pokpok ครับ
ครับผมก็ชื่อฮาริธนวงศ์นะครับหรือชื่อเล่นชื่อเจก็เป็น co-founder ของ Pokpok นะครับ
ก่อนหน้านี้ผมทำสตาร์ทอัพตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลิลูน่าแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงของโควิดพอดี คือธุรกิจเราเนี่ยได้รับผลกระทบ เราก็แบบเออต้องมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แล้วทีเนี้ยการที่ผมเนี่ยไม่เคยสั่ง food delivery มาก่อน แต่ตอนนั้นเนี่ยมันต้องสั่ง ก็เลยมาเห็น pain point ว่าทำไม food delivery เนี่ยราคามาถึงค่อนข้างสูง พอเราไปศึกษาปุ๊บจะมีไรเดอร์ลูกค้ามีตัวร้านค้า มันแทบจะยังไม่มีใคร win เลย แพลตฟอร์มขาดทุนไรเดอร์เนี่ยมีช่วงที่เขา happy ช่วงแรกๆ และช่วงหลังก็ไม่ได้ happy แล้ว ร้านอาหารก็จะบ่นว่าค่า จี พี สูง ก็กระทบมาถึงลูกค้า ผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีโมเดลธุรกิจอื่นที่มันดีกว่านี้ ก็เลยคิดได้ออกมาเป็น Pokpok ครับคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกด้วยไอเดียเนี้ยก็จะมีคนที่ฟังแล้วไม่ get ก็สั่ง Grab มันก็ง่ายกว่าไปทำไมต้องมารอ Pokpok ด้วย จริงๆเรามีแอปนะ แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เราอะเราไม่ได้มีพนักงานประจำที่จะมาส่งของเอง ซึ่งตอนที่ยังไม่มีใครรู้จัก Pokpok เนี่ยโอ้โห
เดือนหนึ่งนัดกันมาได้สองคนสามคนบางคนเนี่ยผมเลี้ยงกาแฟเขาเขายังไม่มาทำงานกับเราเลย
ใช่เพราะว่าเรายังไม่เป็นที่รู้จักครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งธุรกิจเราก็ยังไม่นิ่งด้วย เปิดมาเส้นหนึ่งต้องมานั่งลุ้นทุกวันวันนี้จะขายได้ไหมวะ วันที่ขายไม่ได้เนี่ยพวกผมต้องซื้อกันเองอ่ะเพื่อให้เขาอยู่ได้ พอผ่านไปช่วงหนึ่งกลายเป็นว่ามีคนอย่างเงี้ยครับมาสมัครเป็นพันคนเลย โดยทั่วไปอย่างแรกเลยคือร้านดังย่านต่างๆ โอเค พอมีเยาวราชเราก็จะเห็นร้านอะไรน่ากินบ้าง คือมันก็จะมี choice ด้วยว่าเราจะรับมาหรือไม่รับคือหนึ่งเรื่องของราคา เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นอาหารที่มันทานได้ทุกวันต้องไม่เกินร้อยจริง ๆ เกินร้อยได้ แต่ว่ามันต้องมีร้านหนึ่งอ่ะที่ไม่เกินร้อยครับสองเรื่องของเวลารับส่งเราไปส่งมื้อเย็นใช่ไหมครับบางร้านเนี่ยเขาเปิดเย็นเลยเราก็จะรับไม่ได้ด้วย แล้วก็สามก็เรื่องของอาหาร เราต้องรู้กลุ่มลูกค้าของเราว่าทานอาหารประมาณไหน ตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มกลางคนสูงวัยเยอะครับ มันคือบริการโดยทั่วไปแต่ถ้าให้พูดคือความจริงใจครับเราบวกชัดเจนทุกอย่างมันมีผิดพลาดได้เช่นวันนี้ไปปุ๊บแล้วมันสายโอเคมันคือสาเหตุได้พี่วันนี้รถมันติดจริงๆผมขอโทษแต่ว่าแบบนี้มันขอโทษไม่ได้ไงพี่เพราะว่าลูกค้าเขาหิวเขารอเราต้องมีอะไรให้เขาถ้าส่งช้าเงี้ยให้เขาฟรีเลยมื้อนั้นถามว่าให้ฟรีขาดทุนไหมก็ขาดทุนวันนั้นไงแต่ว่าคุณก็จะได้คืนในวันถัดไปแต่ถ้าคุณไม่ให้วันนั้นปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็หายไปเลยและลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเขาสั่งกับเราแทบทุกวันใช่ไหมครับผมก็เลยบอกพี่บางครั้งพี่ยอมไปเถอะ